ก็เป็นช่วงที่เรา เดิน โอ้โห แค่ขั้นแรกอะครับ <laughs> ก็กำลังเดินขึ้นกันไปนะครับ
เห็นทางคือว่าอยากขึ้นแล้ว
<laughs> ฮะ
เนี่ยตกขาละ
อืม
เหนื่อยเฝ้าขึ้นไม่ไหว
เอาไปอ่ะ
มันนั่นมันค่อยๆขึ้นที่ด่านมันเมื่อย
อืม
มันต้องทิ้งช่วงหลายๆแล้ว
อืมอืม
สาวใส่เลย
เออโอ้ดีดี
ชอบเต่าด้วยวะ เราก็นั่งขวางทางบันไดอาย
เลือดเครื่องกำลังแห้งสินะมันเบรกข้างหน้าโอ้ย รู้สึกขึ้นได้บัดที่นี่ล้อรอบอีก
โอ้ย
รอฟรีเลย
ไหว
เอ๊ะ
โอ้ย
นี่มังคุดครับนี่เดี๋ยวฉัน
โทษนะ
เอาเอ๋ใช่ยัง เท้าอ่ะ เขาบูโด เขาบูโด จุดยุทธศาสตร์โตโมะ ยังไม่เห็นยอดเลย โอ้ยอย่ามาลำบากลำบนนะ เพื่อนไปนอนพักที่ดีกว่าปะ นอนเลย นอนสบายสบาย
สบายมันไม่อยู่บ้านนะตัวมา
แล้วเอาบรรยากาศที่เอาเพื่อนมาบรรยากาศ ชันเลย
ลำไยอยู่ไหน
ทำไมทำให้นะ ทำให้ ของกินก็รู้อ่ะ